คนไข้หลายท่านก็จะเชื่อว่าน้ำเต้าหู้ดีกว่านะคะ หลายท่านก็เชื่อว่านมวัวนี้ดีกว่า วันนี้เอามาเล่าให้ฟังมาเปรียบเทียบกันเลยข้อต่อข้อนะคะ ว่าอันไหนดีกว่าอันไหนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพจเบาเบาเบาหวานนะคะ วันนี้หมอมนเอาเรื่องของน้ำเต้าหู้นะคะ กับนมวัวมาเล่าให้ฟังนะคะ มาเปรียบเทียบกันเลยข้อต่อข้อนะคะ ว่าอันไหนดีกว่าอันไหนนะ เพราะว่าคนไข้หลายท่านก็จะเชื่อว่าน้ำเต้าหู้ดีกว่านะคะ หลายท่านก็เชื่อว่านมวัวนี้ดีกว่านะคะ ทานแล้วอิ่มท้องกว่านะคะ วันนี้เอามาเล่าให้ฟังนะคะ พูดถึงสารอาหารหมู่หลักๆนะคะ ทั้งหมด 5 หมู่เลยนะคะ ครบถ้วนนะคะ วันนี้ฟังให้จบนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เริ่มที่หมู่โปรตีนนะคะ โปรตีนเนี่ยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ช่วยทำให้คุณรู้สึกว่าอิ่มนะคะ โปรตีนในนมวัวแล้วก็น้ำเต้าหู้เนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ สูสีกันมากเลย ในน้ำเต้าหู้1แก้วมีโปรตีนอยู่ที่ 7 กรัม แต่ถ้าในนมวัวนะคะมีมากกว่านิดเดียวเองนะคะ อยู่ที่ 8 กรัมนะคะ ซึ่งต่างกันไม่มากนะในรายละเอียดหลัก แต่ถ้าดูในรายละเอียดลึกๆแล้วนะคะ กรด amino acid นะคะที่สำคัญซึ่งเป็นหมู่โปรตีนนะคะ นมวัวไม่มีนะคะ แต่น้ำเต้าหู้มีก็คือกรด amino acid ไลซีนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะคุณ เพราะมันหาได้ในถั่วเมล็ดต่างๆ ซึ่งคุณถ้าเกิดคุณกินนมวัวแล้วกลัวว่าจะขาดตัวนี้นะคะ ก็ทานถั่วเมล็ดต่างๆ เข้าไปด้วยนะคะ คุณก็จะได้ amino acid ตัวนี้ไปด้วยนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลค่ะ ในเรื่องที่2นะคะ เป็นหมู่ของแป้งและน้ำตาลนะคะ ให้พลังก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ ที่ท่องมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ แป้งและน้ำตาลนะคะเป็นส่วนสำคัญเลย เพราะถ้าคุณเป็นเบาหวานนะคะ การที่ทานแป้งหรือน้ำตาลมากเกินไปทำให้น้ำตาลคุณคุมไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะนำมาเปรียบเทียบกันเลยระหว่าง1แก้วของนมวัวและน้ำเต้าหู้นะ ในนมวัวนะคะก็จะมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ถึง 12 กรัมเลยใน1แก้วนะ ถือว่าเยอะมาก เพราะน้ำเต้าหู้จะมีแค่ 7 กรัมเองนะคะ ซึ่งประมาณแค่ครึ่งเดียวของนมวัวเลยนะคะ และนะคะในนมวัวเนี่ยน้ำตาลที่ได้เป็นหลักเนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลแลคโตสนะคะ ซึ่งน้ำตาลแลคโตสเนี่ยในคนไทยหลายๆคนนะคะ ก็จะย่อยแลคโตสไม่ได้ คือมีปัญหาในการย่อยนะคะ ย่อยไม่ได้ทำให้มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อบางคนก็ท้องเสียถ่ายเหลวด้วยนะคะทำให้ไม่สบายท้อง ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนไปกินนมจากพืชแทนหรือว่าน้ำเต้าหู้แทนค่ะ ข้อ 3 นะคะ พูดถึงไขมันนะคะ ปริมาณของไขมันในนมวัวนะคะ มีถึงประมาณ 5 กรัมต่อแก้วเลย ถ้าเป็นน้ำเต้าหู้โดยธรรมชาติแล้วนะคะ ปริมาณของไขมันน้อยมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำเต้าหู้บรรจุกล่องนะคะ เขาก็จะพยายามใส่ไขมันตัวดีลงไปเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ก็ทำให้มีความคล้ายคลึงกันกับนมวัวมากขึ้นนะคะ ส่วนข้อที่ 4 นะคะ พูดถึงของพลังงาน เรื่องของพลังงานนะคะ ก็จะล้อไปเกี่ยวกับ ตัวไขมันนะคะ เพราะฉะนั้นนมที่มีไขมันเยอะนะคะ ก็จะมีพลังงานมากกว่าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนมวัวก็จะให้พลังงานถึง 150 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 แก้วนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับน้ำเต้าหู้ ซึ่งให้แค่ 50-60 เองนะคะ ซึ่งเป็นปริมาณมากกว่าน้ำเต้าหู้ถึง 2-3 เท่าของพลังงานเลยนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 5 หมอจะพูดถึงวิตามินและก็เกลือแร่ต่างๆนะคะ ในส่วนของเกลือแร่ต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่หมอจะพูดถึงแคลเซียมเป็นหลักนะ เพราะคนที่ทานนมก็มักจะอยากได้แคลเซียมนะคะ ทีนี้แคลเซียมในนมวัวก็จะมีปริมาณของแคลเซียมประมาณ 300 มิลลิกรัมต่อ 1 แก้วเลยนะคะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับตัวของน้ำเต้าหู้นะคะ ซึ่งมีปริมาณแค่ประมาณ 10-20 มิลลิกรัมเองในท้องตลาดนะ แต่เมื่อถ้าเป็นนมที่ทำสำเร็จรูปนะคะ บรรจุกล่องมาเขาก็จะพยายามเติมแคลเซียมให้ใกล้เคียงกับนมวัวนั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีข้ออ้างเหมือนกันว่าอาจจะดูดซึมไม่ดีเท่านมวัวนะคะ ก็อันนี้ก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะ อย่างเงี้ยควรจะกินนมวัวหรือกินน้ำเต้าหู้ดีนะคะ ก็จะแนะนำอย่างนี้นะว่าแต่ละคนเลือกไม่เหมือนกัน ถ้าคุณกังวลเรื่องน้ำหนักเกินนะคะ อยากจะลดน้ำหนัก หรือคุณเป็นคนที่ไขมันเกิน อยากจะลดไขมันก็แนะนำเลือกน้ำเต้าหู้ค่ะ เพราะไขมันแล้วก็ปริมาณของพลังงานน้อยกว่า แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทานแลคโตสไม่ได้ย่อยแลคโตสไม่ได้นะคะ ก็เลือกน้ำเต้าหู้เหมือนกันนะคะ เนื่องจากในน้ำเต้าหู้ก็จะไม่มีแลคโตสตัวนี้นะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากจะทานโปรตีนที่ครบกว่าสมบูรณ์กว่านะคะ มีแคลเซียมเสริมกระดูกได้มากกว่า นมวัวนะคะ ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดูเหมือนจะดีกว่านะคะ สรุปไว้อย่างนี้ละกัน ก็ใครชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ หรือสนใจมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ช่วยคอมเมนต์ไว้ให้หมอนะคะ หมอจะค่อยๆรวบรวมมาตอบค่ะ สวัสดีค่ะ